สำหรับวันนี้นะครับต้องมาบอกว่าบอลไทยยังไม่จบนะครับยังมีคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์พ่อแต่เป็นการเล่นกันชนิดที่ว่าเล่นกันให้เบื่อกันไปข้างเจอกันให้ตายกันไปเลยพ่อนั่นก็คือบุรีรัมย์เจอกับทางด้านของ บี จี ประทุมนั่นเองครับพ่อฮะเอาทางฝั่งของเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะพ่อก็จะเป็น บี จี
แต่พอถูกสถานการณ์นำไปก่อน สามหนึ่ง อย่างเงี้ยพอมาเล่นนัดสองแบบเนี้ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหมดนะฮะถ้า
อืม
บี จี มาเล่นช้าคอยดึงเวลาสถานการณ์ยิ่งตายไปเรื่อยๆเพราะว่าสถานการณ์นี้ต้องยอมรับว่าพอก่อนลงสนามนั้น บี จี เป็นรอง
แต่ชนาธิปสงกสินครับพ่อฮะ comeback เจอกับบุรีรัมย์ซึ่งบุรีรัมย์เราดูทางฝั่งบุรีรัมย์บ้างพ่อฮะสุพนัทเหมือนตายังไม่หายในเกมนี้จะยังไม่มีสุพนัทถ้าใครได้เข้าชิงไปเจอกับยอดทีม
อืม
ของมาโน่โพกิ้งพ่อ
โอ้น่าอันนั้นน่าสนใจมากกว่า
ฟันธงหน่อยดีกว่าพ่อฮะนัดสองบุรีรัมย์นะครับไปเยือน บี จี จะเป็นไงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องมาบอกว่าบอลไทยยังไม่จบนะครับยังมีคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์พ่อแต่เป็นการเล่นกันชนิดที่ว่าเล่นกันให้เบื่อกันไปข้างเจอกันให้ตายกันไปเลยพ่อนั่นก็คือบุรีรัมย์เจอกับทางด้านของ บี จี ประทุมนั่นเองครับพ่อฮะ
จริงๆเจอกันเยอะมากนะครับแล้วก็ปีนี้นี่
ครับ
ในถ้วยมีหลายถ้วยอย่าง Shopee นี่เจอ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดก็มี เอฟ เอ Cup รู้สึกจะเจอกันอีก
ก็นี่ไงเดี๋ยวเจอพ่อเนี่ยเตะวันที่เจ็ดเสร็จนะฮะเตะวันที่สิบก็คือเจอกันเอง
อ่า ใช่เพราะว่าในรอบปีนี้นี่แล้วปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับ บี จีกับบุรีรัมย์เนี่ยเจอกันเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ครับ เจอกันทั้งหมดเนี่ยหกนัดพ่อคือเรียกได้ว่าน่าจะที่รู้ทุกอย่างแล้วแหละว่าควรจะเล่นยังไงและก็กลายมาเป็นสองนัดที่ต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆในสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวเล่นกันเจอกันสองรอบเลย
อ่า อืมแต่ถ้าพูดถึงถ้าเจอกันที่ผ่านมาถ้าพูดใครติดตามดูเรื่องของรูปแบบการเล่นมันผมว่ารูปแบบบางทีมันใกล้เคียงกันแต่ผลออกมามันไม่ใกล้เคียงเพราะว่าบุรีรัมย์จะได้เปรียบค่อนข้างพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเกมนี้นะครับอย่าลืมนะครับนี่เลยครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันโอ้โห
อืม
คือต้องบอกว่าช้างเนี่ยตอนนี้เขาก็สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยนะครับก็มีช้างเอฟเอคัพไงพ่อนะครับทีมชาติไทย
อืม
นะครับแล้วก็ยังส่งเด็กช้างส่งแชมป์อังกฤษปีสามอีกเช่นเดียวกันนะครับคือต้องบอกเลยครับว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะฮะที่เดี๋ยวน้องๆหนูๆก็ตามกันได้และที่สำคัญแฟนบอลไทยก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเดี๋ยวปีหน้าต้องรอดูว่าคอบอลคอช้างคอเดียวกันจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกนั่นเอง
อืม แต่ปีนี้ก็สนับสนุนเยอะนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะทีมชาตินี่ก็โอ้โหเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ
ครับนะฮะอ่ะแต่ว่าตอนนี้ดีกว่าครับไคลแม็กซ์นะครับก็คือการเจอกันของ บี จี กับบุรีรัมย์ต้องเล่าแบบนี้ครับนี่จะเป็นนัดที่หกนะครับรวมทุกนัดเลยนะพ่อฮะแล้วก็ในฤดูกาลนี้เนี่ยบุรีรัมย์และก็
อืม
บี จี เนี่ยเจอทั้งไทยลีกลีกคัพและก็ เอฟ เอ คัพแล้วก็ชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเจอกันแทบจะ ไม่รู้นับแทบจะไม่ไหวนัดแรกเนี่ยนะครับบุรีรัมย์ชนะ สองศูนย์ ไทยลีกนะครับแล้วก็ บี จี นะครับแพ้บุรีรัมย์ในลีกคัพรอบ สิบหก ทีม
อืม
นะครับแล้วก็ บี จี แพ้บุรีรัมย์ในชิงแชมป์สโมสรอาเซียนรอบรองนะครับแล้วก็บุรีรัมย์แพ้
อืม
บี จี ในไทยลีก สองหนึ่งนะครับแล้วก็
อืมอืม
บี จี รอเจอบุรีรัมย์นัดนี้นะครับนัดที่สองที่นัดแรกแพ้มา สามหนึ่ง
ครับอืม
แล้วก็เดี๋ยวต้องไปเจอใน เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศอีกนั่นเองครับพ่อ
ก็เตะจนจนรู้ไส้รู้พุงแล้ว
ครับ
แล้วโดยเฉพาะเรื่องของแท็กติกการเล่นแล้วผู้เล่นที่จะลง
ครับ
ก็ค่อนข้างรู้กันแล้วแหละตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าที่ของโค้ชว่าในแต่ละเกมจะวางบทบาท position ลูกเกมเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ
อืมแต่ว่าถ้าพูดถึงฟอร์มในแต่ละทีมเนี่ยนะพ่อช่วงหลังๆมาเนี่ยเอาทางฝั่งของเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะพ่อก็จะเป็น บี จี นะครับคือทาง บี จี เนี่ยมันจะมีเกมที่แหมมันคาดการณ์ได้ยากลำบากมากอย่างเช่นนำ สี่ศูนย์ โดนตีเสมอ สี่สี่ มันก็จะเป็นประเด็นหรือบางเกมมันจะมีเรื่องราวอะไรแบบนี้แล้วเขาก็ยังมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทีมนะครับในเรื่องของเฮดโค้ชต่างๆเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีมันมันเยอะมากเลยพ่อ
อืม เป็นพอมาถึงนัดวิเคราะห์แบบนี้มันต้องดูเป็นฟุตบอลนัดเดียว
อืม
นะฮะอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะนำไป สี่ศูนย์ เสมอ สี่ เท่าหรือว่าจะชนะเขา
ครับ
สองหนึ่ง แพ้เขาฟุตบอลนัดเดียวแล้วก็ต้องดูสถานการณ์ด้วย นะครับถ้าเป็นฟุตบอลนัดเดียวเสมอก่อนลงเล่นเสมอ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยการจัดรูปแบบเกมก็เล่นอีกรูปแบบหนึ่งผู้เล่นก็เล่นคนละรูปแบบแต่พอถูกสถานการณ์นำไปก่อน สามหนึ่ง อย่างเงี้ยพอมาเล่นนัดสองแบบเนี้ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหมดนะฮะถ้าบี
อืม
จี มาเล่นช้าคอยดึงเวลาสถานการณ์ยิ่งตายไปเรื่อยๆนะฮะก็อยู่ที่โค้ช บี จี ว่าจะวาง position แบบไหนเพราะว่าสถานการณ์นี้ต้องยอมรับว่าพอก่อนลงสนามนั้น บี จี เป็นรองพอเป็นรองปั๊บเนี่ยเป็นรองด้วยสถานการณ์พอเป็นรองด้วยสถานการณ์รูปแบบการเล่นย่อมเปลี่ยนไปเป็นธรรมดานะครับ
อืม อืมนะฮะคือก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็จริงๆนะพ่อรอไม่ได้เพราะมันโดนไปสามแล้วอะ
ใช่ครับพอโดนไปสามแล้วเนี่ยจะรอครึ่งหลังเพื่อจะมาเร่งอย่างเงี้ยมันจะช้าไปหรือเปล่าเพราะ สามหนึ่ง เนี่ยมันต้องยอมรับว่าพอปิดมาโดยหลักของการเล่นฟุตบอลตามเนี่ยมันจะต้องกดดันตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับแต่ถ้าไม่กดดันก็ต้องแน่นอนว่าในแดนสองต้องต้องประกบเร็วนะครับแล้วเก็บบอลให้แล้วก็โจมตีให้เร็วขึ้นนะฮะโดยหลักการเล่นเป็นอย่างนั้นนะฮะก็มีอยู่สองไม่ไม่กี่แบบนะครับจะมารอเล่นเพื่อรับแล้วโต้กลับเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นบ้านใครแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันค่อนข้างยากจริงๆด้วยเหตุผลเพราะว่าในสถานการณ์
อืม
ตามเขาเนี่ยจะมาเล่นมาเจียมเนื้อเจียมตัวมันเป็นไปถ้าโค้ชปกติแล้วมันเป็นไปได้ยากมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเกมเพื่อให้มันมีลักษณะของการเปลี่ยนวิธีการเล่นเพื่อให้มีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับ
ครับ อืมอ่ะแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นในเรื่องของผลการแข่งขันที่พวกเขาจะต้องหาวิถีทางทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาแล้วพวกเขาชนะถูกไหมพ่อฮะ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งบ้านใครบ้านมันหรือเปล่านะฮะก็ต้องมาดูว่าวันนี้จะไปเล่นบ้านใคร
ใช่ ครับแต่ชนาธิปสงกสินครับพ่อฮะ comeback เจอกับบุรีรัมย์
ชนาธิปก็ต้องยอมรับว่าทุกมันทุ่มสรรพกำลังอยู่แล้วจะ
อืม
comeback หรือไม่ comeback นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าการเจอบุรีรัมย์ก็เป็นงานยากแล้วต้องยกระดับไปมากขึ้นในเมื่อเกมมันตามฉะนั้นชนาธิปก็เป็นส่วนจิ๊กซอว์สำคัญให้กับ บี จี ด้วยนะครับรวมทั้งคนอื่นด้วยแต่เป็นส่วนสำคัญถ้าเขาฟิตมาเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ
อืมนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผู้เล่นหลักๆที่ดูไปส่วนมากก็จะ มีหน้าเดิมๆอ่ะตอนนี้โควต้ามัน
อันนี้บ้านใครเอ่ยเนี่ย
บ้าน บี จี แต่มันโควต้ามันจะได้ห้าบวกหนึ่งเพราะมันเยอะหน่อย
โอ้บ้านบีจี อ่ามันก็อันนี้โควต้าของ บี จี ห้าบวกหนึ่งเนี่ยมันไม่เท่ากับบุรีรัมย์ห้าบวกหนึ่งไง
ครับ
ห้า บี จี ห้าบวกหนึ่งของ บี จี มันเป็นโควต้าที่ต้องยอมรับว่า ก็ยังไม่ได้สร้างความหนักใจมากเท่ากับบุรีรัมย์เท่ากับแผนแท็กติกในการเล่นมากกว่า
อืม
ฉะนั้นนะ บี จี ผมว่าหน้าคราวนี้ต้องคิดให้ละเอียดมากขึ้นว่าคุณเล่นในบ้านต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับแต่บี
อืม ครับ
จี เล่นในบ้านเนี่ยก็ต้องยอมรับเวลาดูสถิติในบ้านบางครั้งก็ดูดีมากกว่าบุรีรัมย์นะ
ครับ
นะในปีในอดีตที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันต้องยกระดับการเล่นที่พีคสุดๆกว่าจะคว่ำบุรีรัมย์ได้นะครับ
อืมแล้วตอนนี้บุรีรัมย์เขายอมทิ้งถ้วยใหญ่เพื่อมาเอาพวกนี้ให้หมดเหรอ
เขา ถ้วยใหญ่ก็ถือว่าทำได้ในดีในระดับหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะทิ้งแต่ในส่วนของคำว่าทิ้งนี่อาจจะพูดไม่ได้เต็มปากเพียงแต่ว่าหลุดจากถ้วยใหญ่ไปแล้วกันนะครับแต่ก็มาได้ถ้วยไทยลีกไปแล้วตอนที่เหลือก็จะเป็นเก็บเป็นถ้วยรางวัลต่อต่อมาแล้วกันนะฮะ
ครับ อืม อืมซึ่งบุรีรัมย์เราดูทางฝั่งบุรีรัมย์บ้างพ่อฮะก็ถล่มหนองบัวไปเจ็ดลูกเอาชนะจันทบุรีไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มาถึงคิวของ บี จี ในนัดที่สองพวกเขา
ก็เป็นการ rotation นะ
สกอร์เขามีตุนไว้อยู่แล้ว
ใช่พอสกอร์ตูนมันง่ายและอย่างที่ชนะหนองบัวมาก็อันนั้นใส่เต็มพอมาเล่นกับจันทบุรี เอฟ เอ มันก็มีการผ่อนนะในการ rotation นักเตะนะครับแล้วก็มาถึงในส่วนของที่จะเจอกับ
ครับ
บี จี ผมคิดว่าอยู่ที่เขาเลือกว่าจะใส่เต็มกันแบบไหนอย่างไรเท่านั้นเองนะครับและอย่างหนึ่งมันสไตล์บุรีรัมย์มันเล่นได้ทุกหน้าแต่หน้านี้เขาจะเล่นแบบไหนนะครับผมว่า สไตล์บุรีรัมย์ไม่ใช่เป็นฟุตบอลโต้กลับเขาโต้กลับได้ไม่ได้แต่แต่แต่ในเมื่อคุณภาพดีกว่านะคุณภาพใกล้เคียงหรือว่าดีกว่านะครับไม่ได้ด้อยกว่าเนี่ยผมว่าเขาหน้าที่จะเล่นแบบในลักษณะของ press เร็วแล้วก็โจมตีแต่เพราะสไตล์บุรีรัมย์ค่อนข้างที่จะบอลมีความหลากหลายมากขึ้นนะเพราะผู้เล่นมันเลือกได้นะครับ
อืมแต่ก็ต้องบอกนะพ่อฮะก็อาจจะเป็น กักไว้ได้มีสกอร์ตุนตั้งสองลูกถูกป่ะพ่อ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วอีกนัดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบเนี่ยแค่สามวันเดี๋ยวต้องเจอกันอีกใน เอฟ เอ ครับอันนั้นมีผลกว่าอันนี้ด้วยซ้ำ
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเล่นแบบประคองได้ครองบอลเน้นบอล possession การครอบครองบอลรอจังหวะคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำหรือว่าบางทีคู่ต่อสู้อาจจะเผลอลอยหลังลอยขึ้นมาโจมตีได้เร็วอะไรเงี้ยบุรีรัมย์มันเลือกทางเล่นเยอะกว่า
อืม
บี จี เยอะ
อืม
บี จี มีหน้าเดียวนะฮะต้องแลกต้องอัดต้องตันต้องเร็วนะฮะต้องเคลื่อนที่แล้วโจมตีแล้วก็ต้องให้ได้ลูกแรกกลับมาโดยเร็วด้วยยิ่งเวลาเนิ่นนานไป
อืม
บี จี ก็เป็นรองตลอดเวลานะครับ
อืมนะครับตรงนี้น่าสนใจว่าบุรีรัมย์เขาจะเอาไม้ไหนมาเล่นเพราะว่ามัน rotation ได้หมดนะครับคุณจะยังไงก็ได้นะฮะสุประชัยลงไหมเพราะว่าสุพนัทเหมือนตายังไม่หายในเกมนี้จะยังไม่มีสุพนัท
ครับ อ่าก็เป็นไม่มีหรือมีหรือไม่มีในส่วนตรงนี้ก็มันพอเป็นฟุตบอลในระดับเกรดแบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าตัวอื่นค่อนข้างทดแทนได้แล้วคุณภาพก็ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บุรีรัมย์ตัวเลือกตัวเลือกเยอะฮะไม่ค่อย
ครับ
ใครก็ได้ตอนนี้ไม่มีปัญหาเลยแต่เพราะว่าตัวผู้เล่นต่างชาติมันก็เต็มอยู่แล้วแล้วผู้เล่นไทยก็มีศักยภาพเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม ครับ ครับอ่ะตรงนี้ผมว่าเรื่องของตัวผู้เล่นในรายละเอียดเนี่ยผมว่ามันใกล้ใกล้เคียงกับของเดิมอยู่แล้วนะฮะทุกท่านก็อาจจะได้ได้เห็นกันมาในเกมแรกเนี่ยนะครับในเกมแรกเนี่ยต้องบอกว่าที่ชนะมา สามหนึ่ง เนี่ยก็จะมีต่างชาติที่ลงนะของบุรีรัมย์เป็นเคอร์ติสกู๊ดโกลงนะครับมีซูดลง คูลงนะครับมีบิสโซลี่เลนเนอร์อะไรประมาณนี้นะครับขณะที่
ครับ
บี จี ปทุมนะครับมีเอลฟานรานิวนะครับแล้วก็ โกมิสโกมิสนี่ลงมาแทนที่จะดีใจขนลุกแทนนะเพราะ
อืม
ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ประมาณนี้แล้วกันข้อมูลนะครับส่วนถ้าใครได้เข้าชิงไปเจอกับยอดทีม
อืม
ของมาโน่โพกิ้งพ่อ
โอ้น่าอันนั้นน่าสนใจมากกว่าแต่ผมก็ไม่ได้ดูเลยนะของทีมมาโน่ว่าเขาเล่นแบบไหนอย่างไร
ครับ
ฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่พอเข้าชิงได้ก็ต้องยอมรับว่าน่าจะแข็งแกร่งแหละ
นัดแรกแพ้มานัดสองชนะ
อ่า ก็น่าจะแข็งแกร่งแหละนะ
เป็นมือปราบอาเซียนพ่อนะฮะคือถ้าอาเซียนอย่าไปยุ่งกับมาโน่นะฮะมันเก่งเอออ่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่ฟันธงหน่อยดีกว่าพ่อฮะนัดสองบุรีรัมย์นะครับไปเยือน
อ่า อ่า
บี จี จะเป็นไงครับ
ก็เข้ารอบอะแต่ผมไม่รู้ว่าเข้ารอบด้วยแบบไหนนะ
อืม
อาจจะเสมอหรือเปล่าจะแพ้หนึ่งศูนย์ไหมหรือว่าชนะหรือเปล่าแต่ไม่รู้แต่ผมว่าบุรีรัมย์เข้ารอบแต่เข้ารอบชิงฮะ
ครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับช้างส่งแชมป์ไปอังกฤษปีสามยังไงเดี๋ยวติดตามได้เลยปีนี้และปีหน้าแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด
นะครับ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับวันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ